สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมได้นำพระเครื่องของหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่ ซึ่งเป็น เอ่อเครื่องรางนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นไม้แกะนะ เป็นปิดตาไม้แกะ องค์นี้นะครับเป็นปิดตาไม้แกะที่ ทำมาจากไม้ตับเต่านะครับ ไม้ตับเต่าเนี่ยเอ่อเขาจะเป็นเถานะครับ แล้วก็เอามาแกะนะครับ จะแกะที่เห็นก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็ มีรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับ มีพระปิดตา นะครับอ่ะแล้วมีก็พระสังกัจจายนะครับ ที่ทำมาจากไม้ตับเต่านะ อาจจะมีอย่างอื่นด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมได้นำพระปิดตานะครับ ที่เป็น ตัวจริงเสียงจริงเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ รวมถึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกวิธีดูด้วย วิธีการดูเบื้องต้นนะครับ พระปิดตาไม้ตับเต่าเอ่อเนี่ยนะครับ ที่ผมเห็นนะจะมีทรงประมาณเนี้ยประมาณเดียวเลยที่ว่าเป็นตัวจริงและหายากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ไม้ตับเต่าเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีเส้น นะครับ เส้นพวกนี้นะ นี่ นะครับ เป็นเส้นของลายไม้เขาอะนะครับ ด้านล่างก็มีนะ นี่ ให้เพื่อนๆดูเส้นนะ เป็นเส้นนะครับ ไม่ใช่เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นลายไม้ธรรมดาจะเป็นเส้นขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ และผิวพรรณวรรณะเนี่ยอาจจะมี เหลืองเหลืองอมขาวนะครับ แต่ถ้าใช้มาแบบองค์เนี้ยนะครับ ก็จะออก ผิวคล้ำนิดนึงนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านล่างอีกนิดนึงนะครับ นี่ นี่ จะเห็นเส้นพวกนี้ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆดูนะว่าเส้นเขาเป็นสีเป็นสีเข้มนะครับ เห็นแหละ มีของเก๊นะครับ ของเก๊จะ เอ่อไม่ใช่แบบนี้นะ นี่ศิลปะก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมเห็นนะ จะมีสินมีฐานนะครับ แล้วก็จะไม่มีฐานไม่มีฐานเนี่ยก็จะองค์เล็กลงเท่าปลายนิ้วก้อยนะครับ องค์นี้จะ เอ่อ ประมาณ นิ้วชี้นะครับ ข้อนิ้วชี้นะ นะครับ รุ่นนี้นะครับมีจานนะ จะมีทั้งแบบมีจานและไม่มีจานนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ องค์เนี้ย ถือว่าเก็บเก็บไม่ค่อยดีนะ ด้านบนเนี่ยครับ ตรงศีรษะพระปิดตาเนี่ยจะมีตุยันอยู่นะ เป็นรอยจานนะครับ นี่เห็นไหม นะครับ ด้านหลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาจะจานยันห้านะครับ องค์สมบูรณ์เนี่ยจะเห็นยันห้าเลยนะครับ ว่ากันว่าเป็นลายมือหลวงปู่ทิมด้วยนะ ลายมือท่านจะโค้งๆหน่อยนะครับ ส่วนด้านด้านล่างเนี่ยครับ ด้านล่างนะ เพลินแกะไม่ได้นะครับ ด้านล่างนะ จะจานนะเอ่อณชาลิตินะครับ ตัวยันเขียนว่านาชาลิติเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง เดี๋ยวส่อง เนื้อด้านในให้ดูนะครับ เนื้อไม้นะครับเป็นไม้นะ อย่างนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับ อ่าถ้าใครมีก็ อยากออกบูชาออกให้ผมเช่าบูชาก็บอกนะครับราคา ก็ไม่ต้องแพงเวอร์อะไรผมก็ยินดีรับเช่านะ นี่ นะครับ สินนี้นะครับสินนี้กับสินไม่มีฐานนะ ทรงแบบนี้นะครับถือว่าเป็นมาตรฐานนะตัวจริงหายากนะครับ ใครมียินดีรับเช่านะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านใดมีก็สามารถเก็บไว้บูชาได้ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะไม้ตับเต่านะครับไม่ว่าจะเป็นรูปเหมือน พระปิดตาหรือพระสังฆจายนะผมว่าใช้ดีนะครับเป็นพระยุคต้นของหลวงปู่ทิมนะครับ วิธีการดูก็ประมาณนี้ครับดูให้เป็นสินนี้ นะครับ อันนี้เฉพาะสินมีฐานนะส่วนมากผมจะเห็นประมาณเนี้ยแต่จะเห็นองค์สวยๆก็จะเนื้อออกเหลืองเลยนะครับเหลืองเหลืองอมขาวเลยนะครับ นี่ร่องรอยดูความเก่าด้วยนะเพื่อนๆนะครับพระปีศูนย์กว่านะ จะมีสร้างด้วยกันสองยุคนะจะมีศูนย์กว่าแล้วก็มีประมาณ เอ่อ หนึ่งกว่านะครับรุ่นนั้นก็จะมีโค้ดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ รุ่นนี้ไม่มีโค้ดนะถือว่าเป็นยุคต้นนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณครับผม